สวัสดีครับ ครับมื้อนี้ก็มาลงลวงลงด้านนะครับ แต่ยังบ่ทันตึกปลานะครับ เจองูนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนะครับ นี่ครับ งูขึ้นมากินปลาครับ นี่ครับ ตัวบักใหญ่ครับ ปลาหัวแข็งมันติดอยู่ในนี่ครับ ขาวๆนะครับนี่ครับ แต่ ตัวนี้งูครับผม เบิ่มเลยครับ เดี๋ยวผมสิพยายามเอาออกนะครับ เพราะว่ามันเดี๋ยวมันตายอยู่นี่นะครับ รู้สึกว่าสิรัดแน่นนะครับไม่รู้จะออกได้บ่ได้นะครับ เข้ามากินปลาเซย โอ้โหเบิ่มเลย จะออกจังใดล่ะเนี่ย โอ้ ใหญ่ขนาดครับ นี่ครับ โอ้ ตัวเบิ่มเลยครับ รู้สึกว่าหางสิเกี่ยวมืออีกครับ ลายมันครับเนี่ย งูเหลือมอ้อครับตัวบักใหญ่ครับโอ้ย เดี๋ยว จะออกทางใดเนี่ย กัดนี่เขี้ยวหักคาเลยนะครับ รุ่นนี้ จะออกจังใดล่ะเนาะนะ ออกทางหัวก็จะได้บ่ครับเนี่ย มัน ตัวใหญ่นะครับ มันเข้าไปพันนะครับ รู้จะออกได้บ่ได้นะครับ พยายามดึงออกนะครับ โอ้ย อย่างใหญ่เลย ว้ายอาปะแล้วครับ จะกัดแล้วครับจะกัดแล้วครับ สีซอยออกก็บ่อยากกัดอีกครับ ทำยังไงเนาะ โอ้ยออกทางไหนเนาะครับ จะออกได้ครับ ออกทางหัวจะออกได้บ่ครับ หาวิธี เอาออกจังได้อุ้ย อาปากแล้ว ออกบ่ได้ครับ รู้สึกออกไม่ได้ครับ มันจะกัดนะครับ เดี๋ยว บ่อยากฆ่าเพิ่นนะครับ ตัวบักใหญ่ครับ เดี๋ยว ต้องบีบ จังได เดี๋ยวมันกัดมือนะครับ อย่างใหญ่เลยครับเนี่ย เอาออกทางหลังกับเพิ่นกับพันเขาเรื่อยนะครับ มีโอกาสกัด โอ้ย <laughs> อย่ากัดครับ <laughs> กัดเคี้ยวหักคาเลยนะครับรุ่นนี้ เป็นปีก็ออกบ่เบิดนะครับ ผมเคยมาแล้วนะครับ เข้ามาติดเนี่ยได้ จับแบบนี้ จับนะครับแบบนี้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมันกัดนะครับ ติด กันขากันไก่เพื่อนครับขาไก่เพื่อนใหญ่นะครับ ตัวเบิ่ม โอ้ติดครับ ฝั่งนั้นติดฝั่งนี้ครับ โอ้ จะมาแล้วครับ โอ้ ติดตัวไม้ไปติ๊กนะครับเพิ่นกับพันมองไม้ไปเรื่อย ต้องดึงมาทางหน้าครับเพราะเก็ตมันคานะครับ ตัวมันก็ใหญ่นะครับออกบ่ได้เลยครับ ไปได้อยู่ครับลองเบิ่งครับ กินอิ่มนะครับ ท้องมันก็ติด ออกทางหน้าก็บ่ได้ทางหลังก็บ่ได้ครับเนี่ย ออกไปไหนเนาะ นี่สิได้ตัดตาข่ายครับเนี่ย โอ้ งานงอกเลยครับ ออกบ่ได้เลยครับ หางก็ไปพันจุดใหม่อีกครับ ไปพันไม้บ่ะ พันไม้นั่นล่ะ ออกทางห่างบ่ครับเนี่ย ดึงก็บ่มาครับลองเบิ่งครับทางห่างครับ แล้วเข้ามาได้แนวใดล่ะ แหงพันครับบาท พันครับบาท ยามันกัดนะครับ โอ้ย พันไม้ละบาทนะครับ พันเข้าไป โอ้ ออกบ่ได้เลยครับนะ ได้ อุ้ย ออกก่อนนะ เดี๋ยวมันกัด เดี๋ยว ขึ้นเบิ่งก่อนครับ ออกบ่ได้ครับ พันจังใด โอ้ย ติดทางใดบะ นี่ ถอนไม้ติดเลย พันยับเลย โอ้ เริ่มบ่ย้านแล้วครับบาดนี้ มันบ่ออกครับ ได้ออกเทื่อละตานะครับ ตัวยังใหญ่ครับ อายุน่าจะหลายแล้วครับ งูตัวนี้ครับ น่าจะหลายปีแล้วครับ ติดหัวนี่แหละครับ หัวก็ใหญ่ ท้องก็ใหญ่ครับ ออกเทื่อละขั้นตอนนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ก่อน รู้สึกว่าเพิ่นก็สิเมื่อยแน่แหละครับ โอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวกัดนะเพื่อน เดี๋ยวออก นี่ม่นตาไหม้เลยบ่เนี่ย เนี่ยได้ ไปพันเนี่ยได้ โอ้ โอ้ หลายตานะครับ มันเข้ามาแล้วเข่งนะครับ ผมก็ย่านแว้งมากัด พยายามมนเข้าตามันอีกครับ จับหัวเลยครับ ปลอดภัยก่อน ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้ว เดี๋ยว โอ้ย ตาข่ายขาดเลยครับ ลิ้นออกมาแล้วครับ ลิ้นออกมาแล้วครับ ลิ้นทั้งแล้วครับ ตอนนี้ จะออกได้ไหมเนี่ย มันใหญ่นะครับ ตัวมันใหญ่แต่หัวมันเข้ามาได้นะครับ ตาข่ายขาดเลยครับ ขาดกระยามันครับแค่งูออก ไกลแล้วไกลแล้วครับไกลแล้ว ไกลแล้วมันผ่านจุดนี้ครับสำคัญครับหลายครับ มันตึงตรงนี้แหละครับเนี่ย โอ้ยห่างกับพันครับ พิจารณาครับเนี่ย หันไปพันทางพุ่นเทนครับ เพิ่นก็พยายาม ไปบ่อนใหม่เรื่อยนะครับนี่ครับ ผมไปแทงตาใหม่เรื่อยนะ ผมออกเทละขั้นตอนนะครับมันหลายนะครับ โอ้ แน่นแน่นครับแน่น ตาข่ายขาดไปหลายอยู่ครับ ตอนนี้พันต้นเสาแล้วครับตอนนี้ ไปก่อนครับ โอ้ยิงพันไปเรื่อยครับตอนนี้ พันเสาเป็นยังครับพันเสาครับ รู้สึกว่าจะพันเยอะเกินแล้ว ติดตรงนี้ครับหลายครับ ตาข่ายมันตึงนะครับ โอ้แน่นแน่นแน่น เกินแล้ว บ่ออกครับ ผมพยายามเต็มที่แล้วนะครับ รู้สึกว่าเพิ่นจะเข้ามาหลายตานะครับ ปล่อยก็ปล่อยมาได้เดี๋ยวกัดครับ ตัวเบิ่มเริ่มเลยครับ ระยะนี้ปล่อยได้ครับเดี๋ยว เขาจะกัดไปจุดนี้ครับ เริ่มหมดพิษสงแล้วนะครับ ตอนนี้หมดพิษสงแล้วครับเหลือนิดนึงครับ ไล่มาเรื่อยๆครับ เหลือบ่กี่ตาแล้วครับ โอ้ งูเหลือมชนิดนี้อยู่ในน้ำนะครับ งูเหลือมอ้อนะครับ ถ้างูเหลือมตัวใหญ่นะมันอยู่ในป่านะครับ ก็อยู่ในน้ำคือเก่าแล้วครับ เป็นงูที่มักน้ำนะครับ นี่ผมพยายามช่วยเหลือเพิ่นนะครับ เพิ่นมาติดตาข่ายนะครับ ตาข่ายผมก็ขาดไปหลายอยู่ครับ ก็บ่เป็นหยังนะครับ บ่อยากฆ่าเพิ่นนะครับ รู้สึกว่าสิออกได้แล้วครับ ใกล้แล้วครับ กัดทีหลังนะเพื่อน จะออกแล้ว รู้สึกว่าเพิ่นสิเหนื่อยแล้วครับ เพิ่นก็สิเหนื่อย เหนื่อยเติบแล้วครับ พันต้นเสาไว้เลยครับตอนนี้ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปปล่อยไกลๆครับ เดี๋ยวมันมาใหม่ครับ งูเหลือมอ้อนะครับ โตบักใหญ่ครับ เดี๋ยวผมมาปล่อยอยู่พี้ครับ ไกลๆครับ นี่ครับ นี่ครับ ลงน้ำไปแล้ว ลอยไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปขอนไม้แล้วครับ อย่างใหญ่นะครับ ไปแล้วนะครับ อย่ามาอีกนะเพื่อนนะ ครับผม เกือบบ่ออกนะครับ ติดหลายตานะครับ งูตัวใหญ่นะครับ เป็นหยังครับ ปล่อยมันไปนะครับ เพราะว่าเราก็บ่ได้กินงูนะครับ มาหาปลานะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ